สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับผม TTKT Studio นะครับ วันนี้ก็มาดูหลังจากที่เกมปิดปรับปรุงไปนะฮะ ในโหมดแบบนะ ในอีเวนต์ก็จะมี วี เอส English Club นะฮะ อาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับ Online Match Challenge ก็เหมือนเดิมนะฮะ รางวัลก็เหมือนเดิมนะรางวัลอะไม่ต่างนะ อีเวนต์ทัวร์ก็เหมือนเดิม รางวัลเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนทีมแค่นั้นเอง ทีมจากอังกฤษนะฮะ ส่วนนี้ฮะ มาดูตรงนี้ดีกว่า นี่ Box Draw นั่นเอง ตำนานอาร์เซนอลมาเพียบครับผม นะฮะ เดี๋ยววันนี้จัดตัวนี้แหละ เปิดไป โอเค Special ก็จะมี Player of the Week นะฮะ โอ้ มีเมสซี่ บาโลเตอรี่ก็มา <laughs> โอเค เมสซี่อีกแล้ว อยากได้จังเลย ทำไงถึงจะได้เนี่ย เฮ้ย เมสซี่ เมสซี่ ต้องได้ได้แหละ สัปดาห์นี้ โอ้ ทีมอะไรเนี่ย โคโลโคโลคลับ selection อืม บอลดำ บอลดำสี่ตัว คนนี้ดีสุดเหรอใครวะ ไม่รู้นะ <laughs> โคนามิเขาชอบเอาพวก พวกสโมสรที่แบบเราไม่รู้จักมา <laughs> ทำไมไม่เอามาดริดมาวะ ถ้ามาดริดจะเปิดหมดเลยนะเนี่ย วันนี้ Player of the Week ของ Japan ของ J League นั่นเอง มีชนาทิพย์ปะวะ ไม่มีนะฮะ ไม่มีชนาทิพย์ไม่เปิดแล้วกัน ที่น่าสนใจมีนี่ อันนี้ แต่ยังไม่เปิด <laughs> Box Draw จัดเลยไหม จัดเลยไหม สี่ร้อยห้าสิบคน บอลดำสี่สิบหก โอ้ น้อยจังวะ จัดเลยไหม จัดเลยไหม หรือว่า <laughs> อย่าไปรอช้าครับผม สูตร สูตรเปิดก็ ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ ต้องดู ต้องดู ไปได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า เฮ้ย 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 ดูด อือหือ ใครวะ <laughs> ใครเนี่ยทุกคน คนนี้ใคร เอ่อ ใครวะ กองหลัง เยอรมัน ได้จอสตูนมาด้วย โอ้ย บอลดำว่ะ ได้มาหนึ่งลูก เดี๋ยวผมบอกสูตรแล้วกัน หนึ่งลูกแล้ว บอกสูตรเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะนับให้ดูนะ สูตรอะ เดี๋ยวผมจะนับให้ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม ทันไหม ได้หรือเปล่า เฮ้ย ไม่ได้วะ <laughs> ครั้งแรกได้นะเว้ย โอเค เอาใหม่ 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 หรือว่าต้องปิดเกมว่าสูตรนี้ เดี๋ยวลองปิดเกมเข้าใหม่ดูนะ สูตรก็มีอยู่ว่า นับบอลทองหกคู่ แล้วก็นับบอลทองอีกสามลูกนะ แล้วก็กดลูกที่สามอ่ะ นับบอลทองหกคู่ แล้วก็นับบอลทองอีกสามลูก คือหนึ่งสองสามแล้วกดเลย บอลทองนะ ลูกกดลูกที่สามเลยนะ เดี๋ยวต้องนับหกลูกก่อน ไม่ใช่หกลูก นับหกคู่ก่อน โอเคไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม ผมว่าได้อะ โอ้ยเชียร์ไม่ถึง อ้าย โอเค ไม่เป็นไร สูตรนี้ก็ลองไปใช้ดูนะ กดลูกที่สามช้านิดนึงก็ได้นะ ช้าสักลูกหนึ่งอะไรเงี้ย สองลูกอะไรเงี้ย โอเค ก็ได้มาตัวหนึ่งนะครับ สูตรนี้ก็เอาไปลองกันดูนะ แนะนำให้ปิดเกมแล้วเปิดใหม่นะ เปิดหนึ่งครั้งแล้วปิดเกมแล้วเปิดใหม่นะครับ แต่ไอ้ขั้นสุดท้ายนึกเมื่อกี้ไม่ถึงอีกนิดเดียวเอง สงสัยผมกดเร็วไปหน่อยนะครับ โอเค อันนี้ก็ไปก่อนนะฮะผม เจอกันพรุ่งนี้นะฮะ อย่าลืมไปดู stream นะครับผมสองทุ่ม วันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย let's go.